สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC พี่จ่าที่อยู่ในช่องทางเพจและ YouTube ด้วยนะครับวันนี้พี่จ่าขออนุญาตนำเสนองานนะครับ งานศิลปะงานหินงานขอนไม้เทียมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบื้องต้นก่อนนะครับว่าคือเคสเนี้ยสีนี้นะครับที่พี่จ่าทำสีแบบสดๆเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัว อย่างเช่นขอนไม้ขอนนี้เห็นไหมฮะก็จะเป็นสีที่แบบ พี่จ่าชอบงานไม้ที่ทาสแลกแล้วเงา และแบบนี้นะครับเป็นงานที่ส่วนตัวชอบมากนะครับ แต่ทีนี้ว่าในกรณีของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยบางทีเขาต้องการสี อย่างว่า 5 นิ้วความชอบไม่เท่ากัน ถูกต้องไหมครับพี่จ่าก็เลยขออนุญาตทาง เจ้าของ ไอ้ผู้ว่าจ้างนะครับว่าขออนุญาตโชว์งานของที่ตัวเองชื่นชอบก่อนให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นขอนไม้นะครับกล้องเดินมา เป็นขอนไม้แบบนั่งได้นะครับ นั่งได้ประมาณ 2-3 คนนะครับ แข็งแรงนะครับโครงสร้างพี่จ่าทำเองทุกอย่างนะครับ โครงสร้างแน่นหนาปึกบึกบึนแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ ตามที่เห็นตัวนี้จะเป็นขอนไม้แบบ ไม่มีที่นั่งแบบนั้นนะครับ อันนี้คือนั่งบนหลังขอนไม้ได้เลยประมาณนี้นะครับ ความยาวอยู่ประมาณเมตรเศษนะครับ อยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอท่าตูม ตัวนี้จะเป็นก้อนหินนะครับเป็นหินงานญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกหินญี่ปุ่น ก็คอนเซปต์ลูกค้าก็คือบอกอยากให้คนมานั่งตกปลานะครับประมาณนี้นะข้างหน้าก็จะเป็น แม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำมูล คนก็จะมานั่งตกปลาประมาณนี้ได้บรรยากาศพี่จ่าก็เลยทำตัวนี้อ่อนลง soft ลงนิดนึง อันนี้ก็จะเข้มนิดนึง เพื่อเป็นทางเลือกและเป็นตัวอย่างแนวทางให้พี่น้องลูกค้าที่ต้องการจะทำหินประดับตกแต่งแบบนี้ในบ้านในสวนของท่านนะครับ ก็จะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ประมาณนี้ ทีนี้พี่จ่าก็จะทำงานต่อนะครับ เข้ามาใกล้ ก็จะมีการต่อด้านโน้นจะเป็นขอนไม้อย่างเดียวเลยนะครับ ขอนไม้ยาวเลยตั้งแต่นี่มุมนี้ไปถึงมุมนู้นนะครับ ประมาณน่าจะประมาณสัก 4-5 เมตรได้นะครับ ท่อนเดียวไอ้มุมนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ นั่งเป็นจุดๆไป ทีนี้ลูกค้า ต้องการสีให้ซอฟต์ลงนะครับพี่จ่าก็จะทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ต้องการให้แบบ เหมือนไม้ผุไม้เก่าได้หมดนะครับ ได้หมด อันนี้ทำให้ได้อันนี้คือขออนุญาตโชว์ตรงนี้ก่อน บางคนอาจจะเห็นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันแซดไปอะไรประมาณนี้พี่จ่าก็ drop ให้ได้นะครับ drop ให้ได้เหมือนกัน ต้องคุยกันก่อนว่าต้องลูกค้า ต้องการโทนไหนนะครับ ให้เลือกเฉดสีมาให้ดู แล้วก็พี่จ่าก็จะทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้คือเป็นการ โมเดลตัวอย่างที่พี่จ่าสร้างขึ้นมาแล้วให้ดูว่า มัน สวยงามขนาดไหน แล้วก็ลูกค้าชอบแบบ สดๆนี้ไหม หรือว่าชอบแบบทึบๆเงาๆก็ตามที่ลูกค้าต้องการนี่ก็จะเป็นหินโบราณนะครับ หินโบราณประมาณนี้ เป็นหินโบราณ ก็จะมี ตัวรายละเอียดหินนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำเหมือนหินของจริงนะครับ แต่ถ้าเราจะให้เรียนแบบธรรมชาติจริงๆประมาณนี้นะครับนี่ ธรรมชาติจริงๆก็ บางคนจะชอบแบบนี้นะครับ ชอบแบบนี้ก็สั่งพี่จ่าได้นะครับ แต่พี่จ่าเองก็ดันไม่ชอบแบบนี้ <laughs> ชอบใหม่ๆนะชอบใหม่ๆอันนี้คือความชอบส่วนบุคคลนะครับ เนี่ยหินแบบนี้จะทำยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวว่าพี่จ่าเขาจะให้ดูรายละเอียดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ใครสนใจที่จะทำพวกงานตกแต่งสวนนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับงานยังไม่เสร็จยังไม่ได้ส่งงานเพราะว่าเราทำแค่ตัวนี้มาก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะปรับพื้นใหม่จัดใหม่ให้มัน ทุกอย่างดูดีขึ้นนะครับให้ดีกว่านี้พี่จ่าก็เลยขออนุญาตทำคลิปไว้ก่อนเพื่อจะได้เป็นแนวทางโปรโมทโฆษณาให้ตัวเองในการพี่จ่าหันมาทำงานศิลปะนะครับกลับเป็นไกลเป็นคนชื่นชอบแบบนี้ซะแล้วนะครับลงมือค่อยๆทำค่อยๆแกะไปเรื่อยเพื่อศึกษาพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับอันนี้ก็ทำเองนะครับทำเองหมดเลย สีก็จะมีช่างลงสีให้ทีนี้ก็จะคงจะต้องทำให้มันโทรมกว่าเดิมนะครับให้มันโทรมกว่าเดิมตามคอนเซ็ปต์ของลูกค้าก็ประมาณนี้นะครับเพื่อจะแบ่งโซนเนี้ยนะครับจะไม่ให้มันตัดกันอันนี้มันสีจะตัดกันใช่ไหมครับลูกค้าต้องการบอกว่าให้มันโทนเดียวกันได้ไหมได้หมดครับได้หมดเลยให้เป็นโทน เทาก็เทาไปนะครับถ้าเข้มก็เข้มไปเลยอะไรประมาณนี้บังเอิญว่ามันอยู่มีทั้งขอนไม้มีทั้งหินอยู่ในจุดเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นงานไอเดียถามว่าลูกค้าชอบไหมก็โอเคอยู่ฮะแต่ว่าเราแค่ทำตามโจทย์ลูกค้าให้ drop สีลงมาได้เดี๋ยวเราติดตามตอนที่พี่จ่า drop สีลงนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ